บิ๊กป้อมประกาศลาออกจากหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเพื่อ กลับมาเป็นใหม่ นายกอุ๊งอิ๊งพยายามพยายามอธิบายข้อครหาที่ว่า เป็นครม.สืบสันดานแต่ความพยายามนั้นมันช่างยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินกว่าจะคิดคำกว่าจะได้คำโอ้ยแสดงว่ามันไม่ปกติใช่ไหมล่ะเดี๋ยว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 คำว่าสืบสันดานไม่ใช่คำหยาบภาษาทางกฎหมายก็มีหมายถึงการสืบทอดเชื้อสายมาโดยตรง อืมเขาแค่นั้นเองเพียงแต่ว่าคุณช่อเป็นคนพูด <laughs> เลยดูแรง เฮ้ยอย่ามาอ้างว่ากฎหมายจริยธรรมเนี่ยทำให้เกิดครม.สืบสันดานไม่ใช่มันอยู่ที่ตัวบุคคลที่ห่วงอำนาจไงห่วงอำนาจไว้ในตระกูลถ้าแน่จริงก็ให้คนนอกตระกูลเนี่ยเขาเข้ามาเป็นรัฐมนตรีแทนสิเออคนที่เก่งๆอ่ะ พรรคเพื่อไทยเสียสัตว์ไปแล้ว แล้วนี่ขึ้นไปถวายสัตว์เอาสัตว์ที่ไหนไปอ่ะ ส้มเสียทรงเซแซดอภิปรายเกี่ยวกับการผลิตยาของทหารรอบนี้โอ้พลาดจนพัง เฮ้อโอ้ยคำว่ามารยาททางการเมือง เป็นคำล้าหลังเขาเลิกใช้กันไปนานแล้วนักการเมืองเขาเลิกใช้กันไปแล้วสะกดยังไม่ถูกเดี๋ยวนี้ เอ๊ะหรือว่าทักษิณจะใช้แผนนี้คือเมื่อรู้ว่าเพื่อไทยไปต่อไม่ได้ก็เลยกวาดเอาทั้งศัตรูและตัวเองลงหลุมและปิดเกมเลิกเล่นการเมืองเพราะนี่คือชัยชนะอีกรูปแบบหนึ่ง สมัยเมื่อครั้งจับมือกับลุงทำให้กลุ่มเสื้อแดงบางกลุ่มเกิดความลังเลแต่การดึงประชาธิปัตย์เข้ามาร่วมครั้งนี้อาจเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้กลุ่มเสื้อแดงเหล่านี้ตัดสินใจไหลไปเลือกพรรคอื่น รอบที่แล้วไปจับมือกับลุง เขาเรียกข้ามขั้ว รอบนี้จับมือกับประชาธิปัตย์เขาเรียกข้ามหัว ไม่รู้ว่าดิจิตอลวอลเล็ตจะเกิดพายุหมุนไหมแต่ตอนนี้คนพูดหัวหมุน คนฟังก็เวียนหัว นับถอยหลังห้า สี่ สาม สอง หนึ่งกันยานี้สองกลุ่มเปราะบางและผู้พิการได้แน่นอนบึ้ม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 หุ้นขึ้นยกแผงต้อนรับนายกหญิงคนใหม่นักธุรกิจและภาคการลงทุนมั่นใจ สถานการณ์ต่างๆเริ่มกระเตื้องเป็นโอกาสดีสำหรับรัฐบาล อุ๊งอิ๊ง ลุยนายกอุ๊งอิ๊งสามารถที่จะกู้คืนภาพลักษณ์การถูกครอบงำจากพ่อได้ไม่ยากโดยการออกมาแสดงความคิดเห็นว่าไม่เห็นด้วยกับบางแนวคิดบางนโยบายของพ่อซึ่งทางคณะรัฐมนตรีของเราก็จะเดินทางตามแนวความคิดของเรา หลังจากนี้เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าระหว่างพ่อกับลูกใครจะเป็นตัวหลักใครจะเป็นตัวรองใครจะเป็นตัวนำใครจะเป็นตัวตามใครจะเป็นตัวจริงและใครจะเป็นเงา คงสนุกคือนายกประกาศจะเปลี่ยนความหลากหลายให้กลายเป็นจุดแข็งโดยการนำเอาปัญหาของแต่ละพรรคร่วมมาเป็นโจทย์และเข้าไปแก้ปัญหาให้ถูกจุดและทันเวลา โดยนำเอาความสามารถของตัวเองไปประสานแต่ละกระทรวง ให้เป็นเนื้อเดียวกันและเดินไปด้วยกันอย่างทรงพลัง เลือกตั้งพิษณุโลกน่าเป็นห่วงพรรคส้มแม้จะเป็นแชมป์แม้จะทำพื้นที่มานานแต่ถ้าหากเพื่อไทยใช้แผนรวมพรรคร่วมทั้งหมดเทคะแนนให้เพื่อไทย ส้มก็ร่วงได้ง่ายๆเพื่อไทยยุคนี้กับไทยรักไทยยุครุ่งเรืองต่างกันมากเพราะยุคนี้มีผู้รู้ผู้มีความสามารถเทียบเท่ากับรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเยอะมากและสามารถที่จะมาคอมเมนต์มาดักคอมาหักร้างมาท้วงมาติงผ่านโซเชียลได้ตลอดเวลาซึ่งในยุคไทยรักไทย ไม่มีเฮ้ย Shopee Lazada จะถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามของทหารหรือไม่ในกรณีของถาดหลุมเพราะดันมีแกเนี่ยมันจึงมีราคาเปรียบเทียบชัดเจนชัดเจนถ้าไม่มีสองแอปนี้เขาก็ฉลุยไปแล้วจบ เออ เจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐก็ไม่ดูราคาของสินค้าที่จะซื้อจาก Shopee Lazada ก่อนเหรอว่ามันเท่าไหร่กับไอ้ที่เขาส่งมาประมูลมัน มันโอเคกันไหมเขา ไม่เทียบเหรอ งง ตอนนี้การเมืองของเรามีสามฝ่ายก็คือหนึ่งรัฐบาลสองฝ่ายค้านสามฝ่ายแค้นแค้นแค้นฝังหุ่นแค้นฝังลึกแค้นสุดๆต้องเอาคืน ฝ่ายเนี้ยน่ากลัว